ไอ้ตุ๊ดตุ๊ดไม่ไหมวันนี้ผมอยู่กับผมฟิกเกอร์เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคคราวนี้ผมก็มี event token เป็นของตัวเองแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมเล่นนานและผมไปฟาร์มนั่นมาด้วยประเด็นอะฟาร์มอะไรมาวะนี่ฟาร์มมานี่มาฟาร์มมานี่มานี่ไงฟาร์มมานี่มา event token หนึ่งนะครับนี่ผมฟาร์มมา ผมต้องไปซื้อไอ้ปืนนั่นอะไอ้ปืนอะไรวะ M1 กาแบใช่ป่าวะ ไอ้คาไปใกล้ไปเอาเลย อีเฮ็ดหนึ่งนะ M1 กาแลซื้อมาแม่งเลย คราวนี้กูก็มีของตัวเองนะเฮีย ได้เวลาแต่งแล้ว สีเอ็กโอ้ย สีก็เป็น Candy Crush ก็แล้วกัน ตัวนี้ไม่ต้องเอา คุณอยู่ที่อะไรวะ สองกล่องหรือเปล่าวะ อ่ะกล่องนี้ก็แล้วกันฟลิป บาเลีย เลเซอร์ จอกเกราะ speed loader ฮ่าฮ่าแต่ง ดูครับ ซื้อทีแต่งที ลองใช้กัน โอ้โอ้โอ้เช็ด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 เสียงดังเสียงดังเสียงดัง โอ้โหเสียงดังเกิน ดูกูไว้ กูมีปืนเป็นของตัวเอง นี่ไม่มีใครใช้หรอกไอสัตว์ปืนนี่ เสียง reload แม่งโคตรแปลกอะ คิดได้ไงวะ คนนี้กูว่ามีเลเซอร์ของตัวเองเนี่ยคราวนี้ได้เวลาฟาร์มยาวๆลืมไปเซิร์ฟเวอร์นี้แม่งมีคนเติมได้เว้ยเฮ้ย มาให้ช็อตเลย เปลี่ยนเป็นเลเซอร์ได้ไหมวะเปลี่ยนเป็นเลเซอร์สีแดงได้ไหมวะไม่ชอบสี ไม่ค่อยชอบสีนี้ว่ะไม่ค่อยชอบสีเขียวว่ะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยเป็นไรหรอก เปลี่ยนแม่งเลย เปลี่ยนแม่งเลย ขออภัยอยากเปลี่ยนครับ เฮ้ยเก็บเสียงทำไมอ่ะ งงของมึงอ่ะ ช่างเขาแม่งกันแล้วกันนะ แต่เขาที่กูรู้ว่ากูมี1 M1 กาลาเลแล้วสินะ คราวนี้กูเกาหัวงอกเลยเพราะนั่นจะว่าฝนมันเพิ่งจะหายตกนั่นเอง เอาละเอาละเอาละผมก็มี M1 กาลาเลเป็นของตัวเองในลองส่องดิ นี่เล่นแบบปืนอะไรวะเล่นแบบมุมมองปกติของมึง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหูยเล็งเร็วขึ้น 300% โอ้โห ซอมบี้กันร้องกันเหลือเกินหนูหูเว้ย ฮะกูได้ครอบบ้ามันเหรอ มันยังเป็นเลเวล1อยู่เลยอะ ต้องเกิดบั๊ก อ่ะเอาแล้วก็มา มันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ ทำไงอะ เลเซอร์สีเขียวเลเซอร์ โอ้ยกูไม่รู้เลยจะใช้เลเซอร์อะไรล่ะ กูไม่รู้จะใช้เลเซอร์อะไรดี หาความฝันกูเป็นจริงแล้วทีนี้กูมีปืนนี่เป็นของกูเองเนี่ย damage อะไรอย่างงี้ คันนี้อยากจะอวดก็อวดเลยสัตว์ กูอวดได้ปกติ เสียง reload โคตรแปลกครับก็มันแปลกอยู่แล้ว reload reload ดิ <laughs> เสียง reload แปลกๆนะ <laughs> เสียง reload โคตรแปลก จุ๊บตาย อ่ะ โอ้ย ไอเซอร์สีเขียวได้วะ ช่างแม่มัน จะได้ โอ้เชิดนี่ปืนอะไรวะเนี่ย MC หรือ โอ้โหเฮีย เกลือจัดเกลือจริงเกลือจริงๆไม่ดีขึ้นเลย ไอ้นี่สุ่มจัดสุ่มจริงสุ่มจริงๆไม่ดีขึ้นเลยนะมึงอะ เฮีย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  MC อย่าเข้ามาสัตว์อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้เฮียเอาไอ้นี่มันก็เข้ากลุ่มด้วย โอเคแล้ว AKJCCN อันนี้เห็นใน Arena Breakout ใช่ไหมเออใช่ Arena Breakout AK จาก CCN ใส่กล้องเป็นกล้องโฮโลแม่งเลย ปักคอให้ มันอยู่เทียนไหนมันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีสุ่มได้ AP5 เออ ตากระสุนบ้างแล้วแกนะ M1 กาเลดีกว่าครับ ไปเลย วิ่งหาพ่อหนู ได้ปืนอะไรวะ ฮะ ดีเร็วๆนี่มันปืนอะไรวะเนี่ย ว้าวปืนประเภท ปืนล้วนนี่หว่า อ๋อกูหูฝาดเองกูนึกว่าเป็นเสียงรีโหลดกระสุนเก่า โอ้ยนี่มันเป็นปืนประเภทนี่มันเป็นปืนประเภทปืนพกรัวนี่หว่านี่มันเป็นปืน ประเภท G18 โอ้ เฮียไม่น่าหักหนักหัวจริงเลย ดูสิ อ๋อ let's go ฮะ let's go มันไม่แน่หน้าพี่ไม่ใช่เหรอ เออมันก็ใส่เติมนั่นแหละ เออมี ในเซิร์ฟเวอร์นี้มีเอ้าใครเข้ามาวะเนี่ย อ๋อเพื่อนผมเองไม่มีอะไรหรอกชอปเปอร์นี่อ่ะ สายเติมสองคนเลยหรือ <laughs> มา M1 กาอะไรชอเลย เอ้ยมีคนล้มว่ะ ใครล้มวะ ยิง แต่อย่ามาแตะหัวกู ไม่งั้นกูขอแตะหัวมึงกลับ โอ้ชิต ใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นี้วะเดี๋ยวกูตบมันแม่งเลย บลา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  ขอจบภายใน10 วิก็แล้วกัน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หยอกหยอกผมจะเล่นนานอยู่แหละ เล่นยัน เลเวลด่าน5ไม่กระด่าน6ถ้าถึง10 นาทีแล้วอ่ะ โอ้ย มันก็ ผมพูดเหมือนไลฟ์สดนะแต่ผมแค่แบบว่า ถามตัวเองคิดตามตัวเองไงผมคิดถามตัวเอง ชึบ อ้าย ฮะคราวนี้ผมก็ไม่ต้องใช้ไอ้ลูกซองแม็กแล้ว คราวนี้ผมไม่ใช้ปืนนี่ดีกว่าปืนนี่มันยิงมันกว่าเยอะ ยิงไปกัดเขี้ยวไป มันก็เหลือเกิน ชายชาตรีเขาใช้ปืนนี้ Power Puff Girl มันใช้ปืนนั่น ใช้ปืนแล้ว M4 นู่น โคโยตี้เหรอ มันน่าจะลั่นแบบลั่นไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราไปเสริมแบบเสริมลั่น33%เนี่ย บอกเลยจะขนาดไหน เสียง reload นี่เหมือนกับเอเลี่ยนมากอะเหมือนกับเอเลี่ยนกลายพันธุ์มากเลย เอาล่ะผมก็จบไว้เพียงเท่านี้กันเลยกันนะครับ สวัสดีครับผม เต่าหุ่นที่ชอบกินไข่เต่า